แม่แก้วลูก
แก้วกลับมาแล้วเจ้าค่ะหม่อม
ว่าปีนี้หัวหน้าคณะเราเป็นเยอะเว้ย
กลับมาแล้วเลยลูกเหรอ
เยอะใช่บ้าเหรอ
หม่อมแม่
จ๋า
หม่อมแม่รู้หรือเปล่าเจ้าค่ะ ว่าตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาน่ะแก้วน่ะลำบากแค่ไหน หม่อมแม่รู้ไหม ว่าแก้ว ต้องไปขวนขวาย ลำบาก ตั้งใจ
เสด็จพ่อ
ตัวอะไรมันร้องเลย
แม่แก้วเลย
พ่อไม่ได้
แม่ได้ยินเสียงลูก
แม่มึงก็พอกัน พงท่าน เราว่าเราเข้าไปให้เขาเล่นกันสองแม่ลูกไหม
เสด็จพ่อ
หม่อมแม่
นี่สิลูก
ลูกแก้ว
อะไรเนี่ยค่ะ
โทรมไปเยอะ
พ่อสงสัยมานานแล้ว อีนางแก้วหน้าม้า เราใช้ไปทำลูกใช่ไหม แสดงว่ามันทำมาไม่สำเร็จมันถึงว่าอดควรขอร้องความช่วยเหลือจากแม่เจ้า
ใช่
แต่โบราณเขาว่าไว้นะลูกนะว่าถ้าจะตีเหล็กเนี่ยต้องตีที่มันกำลังร้อนๆนี่อีนางแก้วหน้าม้าทำมาไม่สำเร็จ
ใครสตาร์ทรถ
เราหาเรื่องข้ามาได้เลยลูก
ต้องจัดการเองเสด็จพ่อ เฮ้ย แหมหูยาวเหลือเกินนั่นไง นางแก้ว
เจ้าค่ะ
ร้องห่มร้องไห้กลับมาแบบนี้ คนมันสะอื้นอะไรของมันเนี่ยเด็ก
เสร็จแล้ว
ถามอะไรหน่อย
เสียงแห้งเลย
สิ่งที่ฉันให้ไปทำมาได้หรือเปล่า ฮะ
หมอแม่นั่งไปหน่อยแล้วบังปิ่นมิดเลย
ทำไงได้นะลูกก็ของมันใหญ่ลูก
อวบ
เฮ้ย
อะไรใหญ่ของหญิง
ตัวใหญ่
ทั้งอวบทั้งอึม
มาย้อนถาม
ทั้งอ่วม
ใช้ให้ไปทำมาทำกลับมาได้หรือเปล่า
ใช้อะไรเจ้าค่ะปิ่น
เอ้า อะไรไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
โอ้โหปิ่นหมอแม่
จ้าลูก
นี่จะว่าไปมันก็หลายปีแล้วนะเจ้าค่ะ
ก็นั่นน่ะสิลูก
เวลาน่ะผ่านไปอย่างรวดเร็วแก้วลืมไปหมดแล้วนะเจ้าค่ะว่าปิ่นน่ะใช้ให้แก้วไปทำอะไรไว้บ้าง
แม่อย่าลืม
แล้ว ที่สำคัญน่ะสัญญาผูกพันอะไรไปบ้างก็ไม่รู้ ยังไงปิ่นน่ะลองหอมให้แก้วฟังหน่อยสิ